ให้นำธรรมะเข้ามาสู่ใจพุทโธธัมโมสังโฆให้มีอยู่กับใจ ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆบทใดก็ตามอยู่เสมอ เราจะทำหน้าที่การงานอะไรก็ตามคำว่าพุทโธนี้คือศาสดาองค์เอกทุกๆพระองค์รวมอยู่กับคำว่าพุทโธนี้หมด ธัมโมก็คือธรรมธาตุ ครอบโลกธาตุนี้เข้ามาอยู่กับคำว่าธัมโมนี้หมดสังโฆคือผู้ตรัสรู้ธรรมรู้แจ้งกระจ่าง เป็นธรรมธาตุด้วยกันก็มารวมอยู่กับคำว่าสังโฆนี้หมด ให้ยึดคำว่าพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆบทใดก็ตามไว้ในใจเสมอนี่เรียกว่าผู้สร้างเรือนใจ ผู้สร้างหลักใจ เราจะมีที่ยึดที่เกาะ สมบัติเงินทองเข้าของได้มาเสียไปเป็นธรรมดาแต่ศีลธรรมประจำใจอย่าให้ หลุดให้เสียไปนะให้สร้างหลักใจนี้ไว้เวลานี้ชาวพุทธเราเหลวไหลมากทีเดียว เรื่องหลักหลักใจที่พึ่งภายในคือธรรม ไม่มีในใจเราอยากจะพูดว่าไม่มีที่ว่าไม่ค่อยมีรู้สึกว่าอ่อนไป ให้พูดอย่างเต็มใจนี่ว่ามันจะไม่มีเหลืออยู่แล้วนะเวลานี้ คำว่าธรรมธรรมภายในหัวใจของชาวพุทธเรา มันจะมีแต่ความโลภความโกรธราคะตัณหามีแต่ความสกปรกโสมมต่างคนต่างสร้างมาเผากันเผาตัวเองเผาคนอื่นเผาชาติบ้านเมืองจนกระทั่งจะทำให้เมืองไทยของเราล่มจมได้เพราะความโลภราคะตัณหานี่เป็นฟืนไฟเผาไหม้ นี่คือนี่คือไฟนี่คือภัยให้กำจัดมันออกไปอยู่พอดีกินพอดีใช้พอดี ทุกสิ่งทุกอย่างให้มีธรรมในใจระลึกพุทโธธัมโมสังโฆเสมอ เราทำหน้าที่การงานต่างๆกิเลสมันคิดได้อ่านได้ปรุงได้ไปได้ทุกแง่ทุกมุมทั้งๆที่เรากำลังทำงานอยู่นั้นแต่เราทำไมเราจะคิดถึงธรรมคือพุทโธธัมโมสังโฆภายในใจเหมือนกันคิดไม่ได้มีอย่างเหลือ เราต้องคิดให้ได้เป็นหลักใจไปในภายในตัวนั่นแหละเช่นเราทำหน้าที่การงานขีดเขียนหนังสือจะก็ตามพุทโธให้มีอยู่ในนั้น นั่นเรียกว่างานของใจก็มีงานของร่างกายที่เราพึ่งสิ่งเหล่านั้นก็มีไม่ให้บกพร่องกันนี่คืองานสำคัญขอพี่น้องทั้งหลายยึดเอาไว้นะหลวงตาได้มาสอนพี่น้องทั้งหลายนี่ไม่ได้มาสอนเพื่อสิ่งอื่นสิ่งใดนะ เราพอทุกอย่างแล้วสามแดนโลกธาตุนี้เราสลัดปัดทิ้งลงเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วัน ที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามบนหลังวัดดอยธรรมเจดีย์ จากนั้นมาแล้วไม่มีอะไรที่จะมา เสียดแทงจิตใจเราเลยจิตใจสว่างจ้าครอบโลกธาตุขอเปิดพระโอษฐ์ให้พี่น้องทั้งหลายฟัง